นะครับ
สวัสดีครับ พวกผมพวกผมกลุ่ม ที ซี เอส ครับ วันนี้มานำเสนอการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ครับ สมาชิกกลุ่มมีกระผมนายภัทรพงศ์ผลลึกครับ
ผมนายทรงกลดสีขาวครับ
ผมนายรัชรินทร์ดีอินครับ
ผมนายฐิติวัสส์ กองศรี
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดฝาเคส เพื่อเพื่อทำความสะอาดข้างใน ขั้นตอนที่สองถอดแรมออก โดยแรมจะมีตัวล็อกทั้งสองข้างครับ ดันตัวล็อก ดันตัวล็อกทั้งสองข้างลง เดี๋ยวแรมมันจะได้ขึ้นมาเองครับ ต่อไปถอดการ์ดจอครับ การ์ดจอ ใช้ไขควงขันน็อตด้านหลังเคส ปลดตัวล็อกข้างหลัง ให้การ์ดจอเด้งขึ้น และดึงขึ้นมาพร้อมกัน ต่อไปถอดฮาร์ดดิสก์ขั้นตอนต่อไปถอดสายไฟทั้งหมดที่อยู่บนเมนบอร์ดครับขั้นตอนต่อไปคือการถอด ซี ดี รอม ครับไปถอด power supply ครับต่อไปเป็นการถอดเมมบอร์ดนะครับ ต่อไปเป็นการทำความสะอาด ภายในเคสครับ โดยใช้ลมเป่า เมื่อใช้ลมเป่าเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่สะอาดให้ใช้ผ้าชุบน้ำ หมาดๆเช็ดต่อครับ
อ๋อไปต่อ นี่เดี๋ยวคืนนี้
ใช้ลมเป่า อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ ให้ฝุ่น หลุดออก วิธีการทำความสะอาดแรมนะครับ ใช้ยางลบถูไปทางเดียวกันเบาๆนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์แต่ละชิ้นให้สะอาดเลยนะครับ เมื่อทำความสะอาดอุปกรณ์แต่ละชิ้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบเข้าที่ โดยใส่เมมบอร์ดเข้าไปอันแรกก่อน วิธีใส่ต้องเอียง เอียงเพื่อให้ ตรงกับซ็อกเก็ตของแต่ละอันนะครับ และไม่ให้แผ่นวงจรขูดกับ หัวน็อตที่โผล่ขึ้นมา ยึดน็อตแต่ละจุดให้แน่นนะครับ ต่อไปใส่ ซี ดี รอม นะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ
ใส่ทำไมเยอะแยะวะ
ยึดน็อตเพื่อไม่ให้ฮาร์ดดิสก์หลุดออกจาก เคสนะครับ
ตัวแรกเกม
และใส่ power supply
ของกูอีก
ไปใส่แรมนะครับ ให้ดู ว่าบาก ตรงกับซ็อกเก็ตหรือเปล่า
ครึ่งห้อง
ถ้าไม่ตรงมันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ กดลงไปพร้อมกันให้ดังแก๊ป ต่อไปใส่การ์ดจอนะครับ ไม่ตรง ต่อไปเป็นการประกอบสายไฟ นะครับ